Wilaibrands สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับตู้สินค้าจิวเวลรี่สวยๆของ Wilaibrands นะคะ วันนี้ก็เป็นต่างหูมุกชุดใหม่ค่ะ มาด้วยกับเพชร ซี แซด สวยๆเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ชอบคู่ไหนนะคะ อยากจะได้อยากจะโดนใจในคู่ไหนนะคะ แจ้งได้เลยนะ สวยๆทุกคู่เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะสำหรับใครที่เห็นคลิปนะคะ ก็ราคาดีราคาโปรอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพียงคู่ละ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ไปดูด้านบนกันนะคะนี่ นี่ด้านในนะคะ ตัวนี้นี่ โอ้โห นี่ไฟเล่นฟับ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 เลยนะคะ นี่ ก็จะเป็นตุ้งติ้งเพชรแบบนี้นะคะสำหรับเจ้าสาวใส่ถ่ายรูปพรีเวดดิ้งหรือว่าใส่ในงานก็สวยนะคะ รุ่นนี้นะ เป็นแบบว่าเพชรวิบวับเลยทีเดียวนะคะ หรือนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการออกงานนะคะ เราต้องการเป็นแบบต่างหูยาวเพชรระย้านะคะ ด้านนี้ก็ยังมีอีกนะคะ นี่ ยาวๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆนะคะ รุ่นแต่ละรุ่นนี้แบบเก๋ๆทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นงานเงินด้วยนะคะ พวกนี้เป็นงานเงินทั้งนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นใส่แล้วหูไม่เน่านะคะ นี่ มองใกล้ๆก็สวยนะคะ มองไกลๆก็งาม ซื้อเป็นของขวัญยังได้เลยนะคะ เพียงคู่ละ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เข็มกลัดเพชรเราก็มีนะคะสำหรับติดเสื้อสวยๆเลยนะ ชอบใช่ถูกใจยังไงทักแชท add ไลน์ไลน์แอด Wilaibrands หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม เจ็ด หก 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 ห้า เก้า นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ